วันนี้จะพามากินอาหารอินเดียดีกว่า เครื่องเทศเขาไม่ตะโกนเธอเข้าใจไหมถ้าเครื่องเทศตะโกนมันจะแบบอื้อเนี่ยมันแบบเครื่องเทศมันแบบอื้อ พามาปล่อยไว้ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ อืม
โดนมาทิ้ง
มาทิ้งเหรอ
อ๋อ
แล้วหาทางกลับบ้านเอง
เราจะกลับบ้านเลยเหรอมาถึงเขาปล่อยแล้วแล้วเราจะกลับบ้านเลยเหรอ
นี่นะ ซอยนี้ซอยนี้ ซอยนี้ ไปทางไหนดีเนี่ย
ก่อนกลับบ้านหาของกินไหม
อืม ก็ดีนะ
เฮ้ยหิวขึ้นมาเลยอืมคุณแม่แม่อยู่ตรงไหนคุณแม่
อ้าว อยู่นี่
เอออยู่ตรงนี้อืมวันนี้จะพามากินอาหารอินเดียดีกว่าเคยกินไหมนี่มาเนี่ย
ไม่เคยแต่
เร็ว เดี๋ยวว่าแต่ไม่เคยเลย
แต่
แถวอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ระวังค่ะ คุณน้อง
อุ้ย ยังไงอืม
มีมี มีคนสะดุดตอ เอ้ย สะดุดหิน
เจอเห็นอืม
ไม่ใช่ได้ยินมา
อืม จ้ะ
ว่าจะพาให้มากินอาหารอินเดีย
เขาเอาเรามาปล่อยไว้ตรงนี้ที่เนี่ยคือซอยจรัญสนิทวงศ์สิบเอ็ดร้านนี้จะเรียกว่าเป็นร้านลับก็ได้แหละเพราะว่าเข้ามาคือโอ้โหซอกแซกซอกซอยหาแต่ว่าร้านนี้เขาดังนะ
แต่ลับนะ
ลับนะ
ร้านลับเนี่ยแม่ไป
เออ
search ดูเหมือนกันว่า เขาบอกเป็นร้านลับระดับปรมาจารย์
เออ นี่ปรมาจารย์
ของเชฟอาหารอินเดีย
เขาบอกว่าเชฟที่นี่นะเรียกได้ว่าเป็นพ่อมดแห่งเครื่องเทศ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปดูร้านเขาอยู่ข้างหน้านี้เองเราไม่ได้เดินเข้ามานะเรานั่งรถเข้ามานะคุณผู้ชมซอยจรัญสนิทวงศ์สิบเอ็ดนะอย่าลืมนะร้านชื่อว่า
แต่ บางกอกทัดกา
โอ้ เยอะมาก ทำยังไงดีอะ
เยอะมาก
ทำยัง ทำยังไงดีไม่ใช่อะไรนะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างแล้วไม่รู้ว่าอะไรต้องกินยังไงบ้างเดี๋ยวเราคุยกับคุณเชฟไหม
จ้าได้
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นเรศใช่ไหมคะ
ครับพี่นเรศครับเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นเชฟของร้านบางกอกทาก้า
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งเป็นเบฟเป็นทุกอย่างของที่นี่ครับ
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอ
เป็นทุกอย่าง
เป็นเจ้าของ
แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ค่ะคุณแม่ไม่เคยทานเลยเคยเห็นแต่ในทีวีอยากให้พี่นเรศไล่เรียงไปทีละอย่างเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างอะไรต้องกินอย่างไรอะไรประเภทแกงประเภทผัดมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่นเรศค่ะ
ครับคือเราจะมาเริ่มต้นเนาะอาหารของทานเล่นเป็น appetizer
จ้า ค่ะ ค่ะ
พานิปุรีนะครับ
ปานี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ พานิปุรีก็จะคือเหมือนเป็นแป้งลูกบอล
ค่ะ
นะครับเวลาจะทานเนี่ยเราก็เฉาะลูกบอลนี้ใส่ไส้ถั่วและมัน
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มมะขาม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมแล้ว
นี่นี่น้ำจิ้มมะขาม
แล้วก็จะมีน้ำเครื่องเทศ dip ลงไปอีกทีหนึ่งครับผมแต่โดยหลักแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะทานกันแบบใส่น้ำเยอะๆแต่ก็แล้วแต่ชอบเนาะ
ใช่ไหมคะอืมค่ะ ค่ะ อืมเหมือนเป็นน้ำซุปอ่ะสมมติว่าขออนุญาตใช้มือสมมติว่ามันเป็นลูกขนาดนี้เขาก็เทไปเกินครึ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทานทั้งลูก
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวจะลองอันนี้ค่ะต่อไปค่ะพี่ขา
ครับ ครับ ครับต่อไปก็จะเป็นสโมซ่านะครับ
อืม นี่เหรอคะ
ครับสโมซ่านี่คือคล้ายๆกะหรี่ปั๊บนะครับ
อืม เออใช่มองเผินๆเหมือนกะหรี่ปั๊บนึกว่าไปซื้อมาจากที่สระบุรีแล้วเอามาขาย
ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือของที่ร้านเนี่ยปกติแล้วที่ของอินเดียเนี่ยคือเขาจะมีไส้มันฝรั่งเนาะแต่ของที่ร้านเนี่ยเรามีอยู่ห้าไส้นะครับอ่าไส้แกะจะเป็นสีแดงครับไส้
ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ
อ๋
แกะสีแดงสี
ค่ะ
อ
เขียวผักขม
อืม
อ๋อ
สีเหลือง cottage cheese ไอตัวหยักนี่เป็นไส้ไก่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนไอ้นี่ไส้มันฝรั่ง
อ๋อ อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวกินทุก
ต่อไป
อ่า
ไส้
ค่ะพี่
อันต่อไปก็จะเป็นตระกูลย่างนะครับตระกูลย่าง
อืม อันนี้ใช่ไหมคะตระกูลย่างอืม
ใช่ก็จะเป็นตัวสีแดงนี่ก็จะเป็น chicken tikka นะครับส่วนสีเหลืองๆอ่อนๆนะอันนั้นจะเป็น
ค่ะ
chicken reshmi รสจะอ่อนกว่านะครับแต่จะนวลกว่าสีแดงก็จะจัดจ้านขึ้นนิดนึงเข้มข้นหนึ่งครับทีนี้เราก็จะตามมาด้วยอาหารตัว
อืม เข้มข้นขึ้นนิดนึงค่ะ
main แล้วนะครับ
ค่ะ
ตัว main เนี่ยเราก็จะมีตัวตัวนี้นะครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียก chilli chicken นะครับอันนี้มันเป็นตัวผสมผสานระหว่างอินเดียกับ
ค่ะ อืม
China เป็น Chinese Indian Chinese
อื มค่ะ
เป็น chicken chilli นะครับ
ก็คือเป็นไก่
ไก่นะครับ
โอเค
ส่วนตัวนี้
จ้ะ
จะเป็น chicken หกสิบห้า
อืม
chicken หกสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไก่ทอดคาราเงะแล้วก็เคลือบกับซอสพริกโยเกิร์ต
อ๋ออืม
อันนี้จะเป็นเมนูของทางใต้นะครับแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ ตัวนี้
ใช่ตัวนั้นจะเป็นปลาในซอสมัสตาร์ดนะครับอันนี้จะเป็นอาหารแนวเบงกอล
ค่ะ ค่ะ อุ้ยนี่น่ากินมากเลยอ่ะอืม จ้ะ
ตัวนี้จะเป็น chicken paratha chicken paratha นี้ก็จะเป็นซอสครีมอ่อนๆ
ค่ะ
มะเขือเทศครีมอ่อนๆนะครับ จะเป็นคั่วไก่นะครับ
อืม อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
อันนี้ก็จะดังในแถวแกลกาตา
ค่ะอืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแกงผักขม cottage cheese
ค่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอุ้ยพูดว่าน่ากินไปกี่รอบไม่รู้แล้วค่ะพี่คะ
ของทางเหนือนะครับ
อันนี้คือชีสนะ
อืม
ครับเป็น cottage cheese เป็นเต้าหู้นมอย่างเงี้ย
ดู อ๋อ
อืม
ครับผม
คิดว่าเต้า
เนาะ
คือจริงๆมันก็มีจากหลายพื้นที่คือประเทศอินเดียเป็นประเทศใหญ่มากก็
ใหญ่มากแต่
อืม
จะเป็นอาหารพื้นถิ่นแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยที่เขาทานกัน
ว่า ที่ร้านก็พยายามพยายามจะดึงเมนูเด่นๆ
ค่ะ
ของแต่ละที่
อืมอืม
ให้ local หรือคนไทยทั่วไปลองชิมดูแทนที่จะรู้จักแค่สองสามเมนู
ค่ะ อืม อืม อ่า
ปกติคนเขาจะรู้จักแค่ butter chicken อะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็พยายาม
ใช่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 ค่ะ อืม
หลากหลายลองชิมดูในราคาเบาๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืมทางด้านนี้ล่ะ
อันนี้
อ่า อันนี้ก็จะเป็นแกงผักขมเหมือนกันคล้ายๆกับตัวนี้
ค่ะ คล้ายๆตัวนี้อืม
แต่เป็นโกฟต้านะครับ อันนี้ก็คือจะใช้เป็นอ่ามันแล้วก็ในนั้นก็จะมีไส้ cottage cheese อยู่นะครับ
อืมค่ะ
อ่า อันนี้เป็นแกง butter
ค่ะ butter chicken
butter chicken
ที่เขาบอกว่าเอ้ยชอบกินกันอะไรอย่างนี้ฮิตกัน
ใช่ ของที่ร้านก็จะมีอยู่สองตัว
อืม ค่ะ
butter chicken ตัวนี้ก็จะครีมครีมนัวนัวรสอ่อนๆหน่อยส่วน butter chicken masala เนี่ยก็จะเป็นเกรวี่หรือน้ำแกงเนี่ยตัวเดียวกันเพียงแต่รสจะจัดจ้านกว่าแล้วก็ครีมจะน้อยกว่านะครับอันนี้จะเป็นแกงโชเล่คือแกง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม
chickpea
ถั่วชิค
ถั่ว
นะครับ
พี
ลูกไก่
ถั่วลูกไก่ครับ
ค่ะอืม
อันนี้จะเป็นมาลัยโกฟต้าก็คือน้ำแกงเนี่ยก็จะทำจากมะพร้าวโยเกิร์ตครีม
ค่ะ ค่ะอืม
รสจะอ่อนนัว
ค่ะ
ตัวลูกบอลก็เป็นตัวเดียวกัน
อืม ที่มี cottage cheese อยู่ข้างใน
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบิริยานีเป็นข้าวหมกไก่เนาะ
ค่ะอืมแต่ว่า
บิริยานี่
นาน
ข้าวของอินเดียเขาก็คือจะเป็นเม็ดยาวกว่าข้าวปกติของเรา
เม็ดยาวเป็นข้าวบาสมาตีใช่เป็น
ค่ะอืม
คือมันจะเบากว่าข้าวหอมมะลิหรืออะไรนะครับ
ค่ะอืมค่ะอืม
เวลาทานคือเม็ดมันจะแตกออกมาหมด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยคือเราเราไม่ได้เอาไปหุงแต่เป็นการปรุงเอาข้าวไป
อ๋อ
ดู
ลวกในน้ำปรุงแล้วก็เอามาทำแกงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ครับ
ดูดูผ่านๆเหมือนเหมือนบะหมี่หัก
บะหมี่ข้าวผัดข้าวผัดเหมือนข้าวผัดอืมอันนี้ก็คือ
ครับ อันนี้คือแป้งนานนะครับแป้งนานเนี่ยที่ทานกับแกงเนาะ
ค่ะ ทานกับนี้ก็ได้ทานกับนี้ก็ได้เหมือนกันอืม
ครับทุกตัว ก็จะมีรสของที่ร้านก็มีหลายรสแต่ที่โชว์อยู่นี่ก็มีรสกระเทียม
ค่ะ อืม
รสชีสแล้วก็นานธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะปกติค่ะคนเข้ามาที่ร้านจะต้องจองใช่ไหมคะพี่ขา
ครับ ปกติแล้วต้องโทรมาจองคิวนะครับของที่ร้านเพราะว่าหนึ่งโต๊ะก็ไม่ได้เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับสองเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
อ๋อช่วงนี้ด้วยอะไรด้วยค่ะอืม
ใช่เราก็จะต้องจองคิวกันเนาะก็คือโทร
ค่ะอืม
ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า แปด หก
ค่ะ
แล้วก็หรือ add ไลน์บางกอกทัดก้านะครับแล้วก็แจ้งชื่อจำนวนบุคคลวันที่เวลา
ค่ะ อา ค่ะ
แจ้งเข้ามาได้เราดูตารางแล้วค่อย
อืม
confirm กลับ
อ๋อโอเค
นะครับ
ค่ะซึ่งมีคนมาทานที่ร้านแล้วก็สั่งเมนูเยอะขนาดนี้มีบ้างไหมคะพี่
มีส่วนมากจะ
โอ้ จริงเหรอ
เขาเขาบอกให้จัดเต็มเลยใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ส่วนส่วนมากหลักๆแล้วเนี่ยอ่า
อืม
portion ของที่ร้านเนี่ยก็จะเบิ้ลของจากที่นี่ต่อต่อหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งจานเนี่ยก็จะเยอะกว่านี้ส่วนมากแล้วก็จะมากันหลายๆท่านเนาะแล้วก็แชร์กัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคได้งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตชิมนะคะ
ครับ โอเคครับ Enjoy your meal ครับครับผม
ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากจริงอ่ะทำไงดีอ่ะก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีคนสั่งมาเยอะขนาดนี้จริงๆ
เอาเอาเอาช้อนกลางช้อนกลาง
แต่ว่าก็คือว่ามากินกันหลายคนอ่ะเราชิมกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคุณแม่นะอ่าเรื่อยๆมาเริ่ม
อ่าแล้วชิมชิมชิมทุกอย่างอ่ะเรามาเจาะเตาะเตาะ
เออเขาต้องตอตอตออย่างนี้โดนต้ออุ๊ยแบบว่าเขินนะโดนต้อเป็น feel อย่างนี้เหมือนนี้ปะเหมือนไอ้ไฟปิงปองที่เอาไว้ตกแต่งตามแบบตามร้านอะไรอย่างงี้ปะไฟปิงปองอันใหญ่ๆเนาะแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปอย่างนี้อืม
ขนาดไหน
เหมือนเป็นแก้วเลยอะ
เออเหมือนเป็นแก้วแล้วคุณนเรศบอกว่าเขาต้องใส่น้ำเยอะๆนี่
นี่อะไรอันนี้อันนี้จะเป็นอะไร
แบบนี้ไปแล้วนะ
ครับง่วงง่วง
อืม
อันนี้เหรอน้ำนี่เหรอ
อืม
น้ำนี่เหรอ
เต็มปากเต็มคำ
อืมอืมมันแซ่บอืมมันมีความแบบมีความเผ็ดมีความเปรี้ยวมีความแบบเค็มอ่อนๆพยายามนะ
อ่ะแม่แม่ลองบ้างแม่ลองบ้าง
เดี๋ยวน้ำจะมันจะหกนะจริงอย่ากัดนะเอาเข้าไปหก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 ห้ามกัด
แม่ชิโก้แม่ชิ
อยากกินอีกอ่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างอื่นดูสิงั้นชิมอย่างอื่นแล้วกันเนาะเมื่อกี้อันนี้จำได้ปลาผัดมัสตาร์ดอ่ะคุณแม่แม่ชิมอันไหนอืมอุ้ยอร่อยอร่อย
รสชาติมันประมาณไหน
มันเหมือนเป็น ปลาทอดอะปลาทอดที่เอาไปผัดพริกอย่างนั้นอะ
อืม
ถ้าเกิดจะให้เทียบอะนะอืมมันคือปลาทอดที่เอาไปผัดพริกแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเครื่องแกงของเขาเป็นแบบมีความเข้มข้นมีความหอมมันจะมีเครื่องเทศของเขาอะนี่ว่าเครื่องเทศของเขาหอมนะไม่ได้มีกลิ่นฉุนไม่ได้มีกลิ่นแบบจนเกินไปอืมมันอยู่ในขั้นที่พอดีอะ
อืม
อืม อืมปลาอร่อยอันนี้อะไรนะ
ไก่อะไรสักอย่างนะ
เป็น เป็นไก่แล้วกันเนาะถือว่าเป็นไก่ ไก่อะไรสักอย่างนึงที่เป็นแกงเดี๋ยวก่อนนะนึกก่อนนะ
ไก่อะไร
ถ้าเป็นข้อสอบเราตกนะ
เดี๋ยวนะ
ที่เมื่อกี้ครูยืนติวให้อ่ะแล้วตอนเนี้ยเราไปสอบอ่ะเราตกเลยนะไก่เลยนะ
เออ เรียกเรียกคุณเชฟมาก็ได้
อืม
ไก่อะไรที่มีไข่อยู่
อืม เครื่องเทศเขากลมกล่อมว่ะ มันแบบ มันไม่โดดอ่ะมันไม่แบบมันไม่ตะโกน
มา มาอีกแล้วคุณกลมกล่อม
เครื่องเทศเขาไม่ตะโกนเธอเข้าใจไหมถ้าเครื่องเทศตะโกนมันจะแบบอื้ออย่างเงี้ยมันแบบเครื่องเทศมันจะแบบอื้อเงี้ยขึ้นมา
ไม่เครื่องเทศเครื่องเทศตะโกนหมายว่าเครื่องเทศเขานำหน้าไปก่อน
เออนี่เครื่องเทศไม่ตะโกนเครื่องเทศแบบ
กินแล้วไม่ตกใจ
พอดีเออกินแล้วไม่ตกใจอ่ะกินแล้วแบบกินได้อ่ะตัวนี้ที่บอกว่ามีความผสมอินเดียกับผสมจีนเข้ามาเป็นแบบจีนฮักก้าอะไรอย่างนั้นถ้าไปร้านตามสั่งสั่งไก่ทอดผัดพริก
เมนู
คล้ายๆตัวนี้เครื่องเทศไม่เยอะไม่จัดขนาดนั้น
ชิมแล้วเหรอ
ชิมแล้ว
อ่ะ ไก่ผัดพริก
อีไก่หกห้าให้ไปต่อได้ไปหกหกหกเจ็ดหกแปด
เป็นยังไงเป็นยังไง
ดีมันแบบมันมีความอ่ะสมมติว่าคนที่อาจจะไม่ชอบในกลิ่นของพวกเครื่องเทศหรือว่าอาจจะไม่ชอบเรื่องความมันความเลี่ยนอะไรเงี้ยตัวเนี้ยดี
มันน้อยหน่อย
มันน้อยหน่อยแล้วมันก็จะมีความแบบเหมือนเหมือนใส่ใบมะกรูดแต่ไม่ใช่ใบมะกรูดอะเข้าใจไหมเหมือนเป็น feel แบบผัดใบมะกรูดอะอืมถ้าให้เทียบนะ
นี่ไง
อันเนี้ยมันมีความครีมมันมีความนมถ้าให้เทียบมันเหมือนคาโบนาร่า feel นั้นอะ เรายังไม่ได้กินแป้งนานเขาเลยนะ
ลองกะหรี่แกะก่อน
ได้อะทำสิ
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะกะหรี่พับเรียกเรียกพับซาโมซ่า
ซาโมซ่า ขอใช้มือนะ
อืมอืม กรอบกรอบ
เต็มปากเต็มคำ
อืม
อืมอืม
กรอบ
ครับ
ไม่มีกลิ่น ไม่บอกก็ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อแกะมันมีกลิ่นของสมุนไพรอยู่มันมีกลิ่นของเครื่องเทศอยู่ผสมผสานเข้าไปไม่บอกก็ไม่รู้อืม
แกะเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเนี้ยเป็นกระเทยไม่บอกก็ไม่รู้
ใช่ใช่
อืม ดูเผินๆ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
ดูเผินๆไม่รู้อุ้ย chicken butter
แม่ลองแล้วแม่ลองแล้ว
เอาแล้ว
อืม
มีคนกินแป้งนานแล้ว
นี่อ่ะ
กินไปสามชั่วโมงเออเธอกินไป
อ่ะ เขาให้กินกับแกงนี่แหละ เนี่ยอะไร
เลิศเหรอเลิศมาก
Butter chicken chicken butter
Chicken butter
butter chicken
เหมือนกันไหม
อืม
เหมือนกันไหม
เออกินกันนานถ้าจะเลิศว่ะ
ต้องเอาใช่ไหม
ต้องเอาแล้วแหละอืม
อืม
มันแบบ เป็นรสเป็นชาติเป็นเข้มข้นอ่ะเหมือนไม่ได้กินเหมือนไม่ได้กินอะไรมาก่อน
แต่มันมีการเบิ้ลนะ
อันนี้นานอะไร
ชีสค่ะ
นานชีส
นานจัง
<laughs> นานจังแต่เขาไม่ได้หั่นมา
อร่อยใช่ไหมอันเนี้ย
อื
เนี่ยมาจากศรีสะเกษเลยนะกระเทียมเพราะอ่ะ อุ้ยอร่อย กินแบบเปล่าๆเธอ
อืมก็ดีนะ
กินแบบเปล่าๆเหมือนขนมปังกระเทียมเลยฉันเดินแล้วนะ
ก็ดีนะเป้ เดินไปไหน เดินไปไหน
ฉันเดินแล้วนะ
อ๋อบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อุ้ยแต่ว่าลูกนี้ลูกใหญ่อ่ะขอหั่นนี้ได้ปะ ข้างในที่บอกว่ามี cottage cheese อืม อืม อันนี้ไม่เหมือนเพื่อนคล้ายกัน อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ไม่เหมือนเพื่อนนี่ไม่เหมือนเพื่อนนี่ไม่เหมือนเพื่อนเวลามันกัดเข้าไปแล้วมันได้เนื้อสัมผัสข้างในที่มันเป็น cottage cheese อ่ะอืมกินคำแรกอ่ะกินคำที่สองไม่เหมือนกันกินคำแรกมันมีมันมีกลิ่นเครื่องเทศเข้ามาปุ๊บแล้วพอเคี้ยวปุ๊บมันเป็นกลายเป็น กลิ่นหอมกลิ่นของตัวแกงเขาอะเครื่องเทศแต่ละแต่ละชนิดแต่ละรสชาติเขารู้กันได้ยังไงว่าต้องใส่กับตัวไหนมันถึงจะแบบมันชูกลิ่นหรือว่ามันหอมออกมาหรือว่ายังไงอะคะ
คือพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยอาหารอินเดียเนี่ยเนาะมันก็จะขึ้นอยู่ที่ถ้าเกิดเป็น homemade เนาะอาหารตามบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเม็ดผักชีเนาะมันจะมีเม็ดผักชีพวกยี่หร่า
ฮะ
พริกหอมกระเทียมเท่านั้นที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเทศของแต่ละรัฐ
อ๋อ
ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
recipe ของแต่ละสูตรเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแกงตัวเดียวกันเนี่ยไปสิบล้านรสชาติก็จะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันอืมอืม
ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าของสูตรหรือว่าคนทำเนี่ยเนาะเราจะเล่นกับเครื่องเทศยังไง
ค่ะอืม อืมเชฟคะ
ครับผม
เชฟรู้ไหม คนอื่นนะเขาขนานนามเชฟว่าเป็นพ่อมดแห่งเครื่องเทศ
ครับ
เหมือนเสกได้อะไรได้เอาจากนู่นผสมนี่ผสมนั่นเกิดเป็นอาหารที่อร่อยขึ้นมาค่ะเชฟขา
คือเราพยายามเป็นคนที่ชอบทานแล้วก็ชอบ
อืม
cook ชอบชอบทำชอบ entertain เนาะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยว่าสิ่งที่เราทานเนี่ยเราก็อยากจะให้
อืม
ลูกค้าทุกท่านได้ลองชิมลองทานเปิดโลก
ค่ะอืม ค่ะ
ของเครื่องแกงหรือแกงอินเดียอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนจะยี้มาก
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันเหม็นมันฉุนคือเราพยายามที่จะลบตรงนั้นว่า
ค่ะ อืม
ทำไมชาวต่างชาติฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ยชื่นชอบแต่ทำไม
อืม
คนที่นี่ถึงไม่ชอบ
อืม
นะครับมันอาจจะเป็นเพราะกลิ่นเครื่องเทศแรงเกินไปปรุงให้เข้ากับสิ่งต่างๆให้ซูทให้กับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยมามาเริ่มเปิดใจรับทานได้เหมือนเข้าอนุบาล
ค่ะ อืม อ๋อเริ่มต้นเริ่มต้นอืม
เริ่มต้นอนุบาลแล้วค่อย
เหมือน
graduate ขึ้นไป
เหมือนมาที่นี่เหมือนมาเปิดใจรับอาหารอินเดียถ้าเกิดว่าจะเป็น
ใช่ใช่
advance เพิ่มขึ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตอืม
ก็จะหนักแน่นอีกขึ้นไปอีกคือเราพยายามคือเปิดเป็นอนุบาลเนี่ยอนุบาลเพื่อที่จะ
ค่ะ
สอนให้ทานแกงทานอะไร
อืมค่ะ
ไม่ไม่ให้
ที่เป็นของอินเดีย
อืม
ตกใจไปก่อน
อืม
ใช่ไม่ให้ช็อกไม่ให้ช็อกครับ
ไม่ช็อก
แกงไม่ตะโกนอ่ะเอาง่ายๆอืมได้ค่ะขอบคุณมากนะคะเชฟขอบคุณ
ครับครับผม ครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณค่
มากค่ะ
ครับ
ะ
อืมเฮ้ยแต่ว่าก็จริงนะอย่างที่เชฟบอกเชฟเขาเตรียมไว้แล้วเป็นระดับอนุบาลให้แบบว่าเฮ้ยทุกคนได้เปิดโลกอาหารอินเดียแล้วถ้าเกิดว่าจะไป advance เพิ่มขึ้นอะไรยังไงตามชอบก็คือได้หมดเลยใช่ไหมคุณแม่เหมือนพาคุณแม่มาเปิดโลกวันนี้เหมือนพามาเรียนอนุบาลใหม่ เป็นอนุบาลอาหารอินเดียเออชอบแบบไหนไหนลองชี้ขึ้นมาสิเครียดเลยปะเครียดเลยอ่ะจะสอบเครียด
อนุบาลอินเดีย อืม เออชอบทุกอันอ่ะมันแบบ เออมันแบบอืม
อืม ไม่เคยทานอ่ะเนาะเปิดโลกอืม
อันนี้เหมือนไก่ผัดพริกเลยนะ
อืมแต่ผัดพริก
อืม
ได้เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาคุณแม่เปิดโลกอาหารใหม่เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ